ສະບາຍດີ LT Vision เวียดนามยังคงเป็นผู้ลงทุนหลักในแขวงเซกอง ท่านเหล็กไหลศรีวิไลเจ้าแขวงเซกองได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว VOA ครับ ว่ากลุ่มบริษัทจากเวียดนามยังเป็นผู้ลงทุนอันดับหนึ่ง โดยเฉพาะด้านการเกษตร เหมืองแร่ และพลังงานไฟฟ้า ซึ่งส่งผลดีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของแขวง เช่น เวียดพงกรุ๊ปลงทุนในแร่บอกไซต์ที่เมืองดักจึง กลุ่มบริษัททวงไห่กรุ๊ปลงทุนในด้านเกษตร โดยปลูกผลไม้หลากหลายชนิดส่งไปจำหน่ายที่จีน และบริษัทเวียดลาวพาวเวอร์ จอยสต็อกคอมพานีลงทุนโครงการเขื่อนไฟฟ้าเซกะหมาน 3 จำหน่ายไฟฟ้าให้กับเวียดนาม รายงานของสำนักข่าวดังกล่าวระบุครับว่าปัจจุบันมีบริษัทเวียดนามลงทุนในสปป.ลาวจำนวน 426 โครงการ มูลค่ากว่า 4,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือเป็นอันดับ 3 รองจากจีนและไทย ทั้งนี้ครับการลงทุนของเวียดนามในสปป.ลาวยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเชื่อมโยงด้านโลจิสติกส์ เช่น โครงการพัฒนาท่าเรือหวุงอางที่จังหวัดฮาติงของเวียดนาม โครงการก่อสร้างทางรถไฟจากนครหลวงเวียงจันทร์ไปยังท่าเรือหวุงอาง โครงการพัฒนาเศรษฐกิจ ศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์ที่ท่านาแล้ง และโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนถ่านหินที่เมืองบัวละพา แขวงคำม่วน เพื่อส่งไฟฟ้าไปขายอย่างเวียดนาม อันหนึ่งครับ ในปี 2565 รัฐบาลสปป.ลาว ประสงค์ให้ภาคเอกชนลาวและต่างประเทศ ร่วมลงทุนในสปป.ลาวจำนวน 184 โครงการ เพื่อพัฒนาด้านคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์เพื่อเชื่อมโยงกับประเทศอาเซียนใน 2 รูปแบบ คือ 1. การร่วมทุนระหว่างภาครัฐและเอกชน 2. ภาคเอกชนลงทุน100%และโอนโครงการให้กับรัฐบาลลาวเมื่อสิ้นสุดระยะ อย่างไรก็ดีครับในปี 2564 มีบริษัทต่างประเทศลงทุนในสปป.ลาวจำนวน 23 โครงการ รวมมูลค่าการลงทุน 2,064 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งลดลงกว่า80%เมื่อเปรียบเทียบกับปี 2563 แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี